วันนี้จะมาสรุปเนื้อเรื่องของเกม Incantation เป็นเกมที่หยิบเอาเนื้อเรื่องของหนังที่มีชื่อว่ามนตราหรือว่า Incantation ที่ฉายที่ไต้หวัน และเรื่องมันก็จะเล่าเกี่ยวกับพิธีกรรมลัทธิบางอย่างแล้วบทสวดของผีไต้หวันนะครับที่จะเป็นการเล่าผ่านมุมมองของตัวละคร ซึ่งเรื่องราวก็จะเริ่มต้นขึ้นที่มีหมู่บ้านแปลกแห่งหนึ่งในประเทศไต้หวัน จะมีพิธีกรรมประหลาดแล้วมีการบูชาพระแม่ด้วย ซึ่งลัทธินี้เนี่ยเขามีการเชื่อกันในภาพยนตร์ว่าถ้าใครไม่ทำพิธีของพระแม่องค์นี้เนี่ยจะเกิดมีอันเป็นไปเกิดขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นจะกลายเป็นมีอาการป่วยแล้วก็อาจจะเสียชีวิตทันทีหรือว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุอย่างกระทันหันโดยที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวของคนที่ไปประสบพบเจอก็เป็นได้ซึ่งเรื่องราวของเกมก็จะเปิดเรื่องมาที่คุณแม่กำลังนั่งดูรูปของลูกตัวเองครับที่ชื่อว่ามีอาและเขากำลังจะพูดคุยกับลูกของตัวเองที่กำลังเล่นกับกระต่ายน้อยอยู่จากนั้นเธอก็เหมือนจะตื่นขึ้นมาจากฝันนะครับเจ้าหน้าที่คนที่ขับรถมาส่งว่าคุณแม่เนี่ยกำลังจะตามหาลูกที่หายไปก็เลยเดินทางมาที่หมู่บ้านเชงซึ่งเป็นหมู่บ้านที่คุณเจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นที่ที่เราเคยอยู่อาศัยที่นี่เมื่อนานมาแล้วนะจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าคงไม่ได้เจอลูกหรอกครับคุณแม่ก็เลยโมโหทันทีเลยแล้วก็บอกว่ายังไงก็ต้องเจอลูกของฉันแน่นอนถึงแม้ว่าจะไม่เคยมาที่หมู่บ้านนี้มาก่อนก็ตามเพราะว่าเหมือนคุณแม่กำลังจะตามหาลูกที่หายตัวไปครับก็เลยมีใบประกาศต่างๆนะครับทำให้เธอเนี่ยก็มั่นใจว่าลูกน่าจะอยู่ที่หมู่บ้านเชงนี่แหละครับเมื่อขับรถมาเรื่อยๆสักพักหนึ่งก็จะเจอกลุ่มชาวบ้านที่มารอต้อนรับนะครับแต่ว่าคุณเจ้าหน้าที่ก็ขับรถไปชนกับอะไรบางอย่างจนทำให้รถเนี่ยเกิดอาการเสียหลักแล้วก็บาดเจ็บนะฮะทำให้ตัวเราที่รับบทเป็นคุณแม่นะครับก็ออกมาจากรถแล้วก็ได้พบกับรูปปั้นที่มันติดอยู่ที่ล้อรถทันทีเลยซึ่งเธอก็สงสัยว่าเจ้ารูปปั้นนี้มันมาจากไหนนะครับเธอเลยเดินทางเข้าไปในซอกที่บอกว่าห้ามเข้าแล้วเธอก็เริ่มเข้าไปที่หมู่บ้านแล้วเธอก็ได้พบกับคุณป้าคนหนึ่งที่กำลังตามหาลูกแล้วเธอก็บอกว่ากำลังตามหาลูกอยู่เหมือนกัน ซึ่งดูเหมือนว่าเราเนี่ยจะเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งนะครับที่มีการพบใบคลินิกใบเกิดของเด็กในคนในครอบครัวหนึ่งซึ่งดูเหมือนว่าคนในครอบครัวนี้เนี่ยจะมีความสุขครับทั้งมีทั้งพ่อมีทั้งลูก2คนแต่ว่าพ่อเหมือนจะไม่ค่อยมีเวลาว่างให้กับลูกเท่าไหร่ทำให้บ้านหลังนี้เนี่ยก็เลยพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์พอเข้ามาในบ้านเนี่ยเราจะได้พบว่าพ่อของครอบครัวนี้เนี่ยมีอาการป่วยจะมีรอยสักอยู่ที่ตามตัวและร่างกายของคุณพ่อก็มีอาการแสบๆร้อนๆแล้วก็เหมือนจะทนทุกข์ทรมานอยู่ทำให้เราก็จะขึ้นไปชั้น2แล้วก็ได้พบกับลูกของเขาที่กำลังทำพิธีกับรูปปั้นหลายตัวเลยแล้วก็จะมีพิธีกรรมประหลาดของพิธีการสวดมนต์ปริศนาที่เป็นมนต์ต้องสาปนะครับเหมือนกับจะเป็นการบูชาพระแม่ หลังจากนั้นเขาก็เกิดอาการหวาดกลัวครับเหมือนเขาเห็นภาพหลอนอะไรบางอย่างที่เหมือนกับตัวเราจะเป็นพระแม่นี่แหละครับจากนั้นเขาก็วิ่งหนีไปจากนั้นเนี่ยในบ้านเหมือนจะมีเหมือนกับใบพิธีการสวดภาวนามากมายเลยเพื่อขอพรให้ธุรกิจรุ่งเรืองครับจากนั้นเนี่ยคุณพ่อที่ป่วยก็ลุกขึ้นมามีพลังเฉยเลยครับแล้วก็ทำร้ายร่างกายตัวเอกนะจากนั้นตัวเอกก็เลยรีบออกไปหลบซ่อนอยู่ที่โรงจอดรถครับแล้วก็เปิดสวิตช์แล้วก็เปิดประตูหนีออกมาได้ทันจากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าคุณพ่อจะเสียสติไปแล้วนะครับเหมือนกับว่าเขาจะเอาหัวโขกไปที่หน้าประตูจนเลือดออกครับแล้วเขาบอกว่าจะต้องตามหาตัวเธอให้เจอเราเนี่ยจะมาพบกับคุณป้าคนเดิมอีกครั้งซึ่งเขากำลังตามหาลูกครับซึ่งเธอเนี่ยกำลังอยู่ในฮวงซุยซึ่งดูเหมือนว่าเราเนี่ยต้องช่วยคุณป้าตามหาลูกของโดยหยิบเอารูปปั้นแล้วก็เครื่องเซ่นไหว้ไปทำตรงพิธีศาลเจ้าครับแต่กลายเป็นว่ามีการเฉลยว่าคุณป้าคนนี้เนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับซึ่งเธอไม่รู้ตัวแล้วเธอก็ตามหลอกหลอนเรา จากนั้นเราจะเดินทางมาที่บ้านหลังต่อไปบ้านหลังนี้เนี่ยจะมีรูปผู้ชายคนหนึ่งที่นั่งกับหุ่นกระบอกทั้ง5ตัวแล้วบ้านหลังนี้เนี่ยเหมือนกับจะมีหนึ่งในครอบครัวที่เคยอาศัยอยู่แต่กลายเป็นว่าตอนนี้ถูกทดแทนด้วยหุ่นกระบอกทั้งหมดแล้วซึ่งด้านบนของบ้านหลังนี้ก็จะมีการจัดโต๊ะพร้อมกับบทสวดเจ้านับถือพระแม่แล้วก็จะมีการเขียนกระดาษโน้ตว่าถ้าใครไม่รับฟังคำตามที่ท่านแม่บอกเนี่ยหรือว่าใครลบหลู่เนี่ยจะถูกจัดการทันทีซึ่งเราก็ทำการหารหัสไปเปิดตู้เซฟเพื่อเอากุญแจมาหลังจากนั้นหุ่นกระบอกเหมือนจะสามารถขยับตัวเองได้ซึ่งดูเหมือนว่าคนที่ไล่ล่าเราก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะปรากฏตัวขึ้นมาครับซึ่งเราก็รีบไปหลบซ่อนแล้วก็หาสวิตช์เพื่อเปิดเส้นทางต่อแต่กลายเป็นว่าเหมือนจะมีหุ่นกระบอกที่ติดยันบางอย่างซึ่งเป็นฝีมือของเจ้าของบ้านครับได้ทำการเปิดยันของพวกตุ๊กตาให้มาไล่ล่าเราแต่เราก็สามารถเปิดสวิตช์เปิดประตูแล้วก็หนีออกมาได้ทันจากนั้นเราจะเจอกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับที่แนะนำว่าอย่าส่งเสียงดังจากนั้นก็ถูกชาวบ้านอัดแล้วก็ถูกจับตัวมาครับเราถูกจับตัวมาแล้วก็ฟื้นขึ้นได้พบกับอาม่าที่ชื่อว่าอาม่าอังซึ่งเป็นหญิงชุดแดงแล้วก็เจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่มาด้วยกันเขาเริ่มพูดเกี่ยวกับเตรียมการเข้าพิธีกรรมอะไรบางอย่างครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสลบไปเราจะฟื้นขึ้นมาในโรงพยาบาลครับที่เต็มไปด้วยคนในลัทธิที่เจ็บป่วยแล้วก็ทนทุกข์ทรมานรวมไปถึงเสียสติด้วยมียันต่างๆเข้าไปอยู่ในร่างกายของผู้ป่วยด้านในมีการเขียนข้อมูลว่ามีผู้ป่วยที่เป็นโรคเหมือนกับจะมีอาการบาดเจ็บแล้วก็มีรูเต็มไปหมดเลยครับรวมไปถึงเนี่ยจะมีรูปภาพของชาวบ้านในสมัยก่อนที่มีการทำพิธีกรรมตามความเชื่อบูชาพระแม่เป็นเวลามาเกือบหลายร้อยปีแล้วก็ได้พบกับใบเกิดของเด็กสาวมากมายที่สำคัญคือยังมีรูปของเด็กที่หายไป อยู่ในนี้มากมายเช่นกัน จากนั้นเนี่ยเด็กสาวผมยาวคนเดิมก็จะปรากฏตัวขึ้นมาครับ ซึ่งเธอก็วิ่งหนีไปที่ศาลแล้วก็รูปปั้นนั้นก็หายไป ซึ่งเราก็ต้องตามหารูปปั้นให้เจอครับ ซึ่งจะเป็นเส้นทางที่สลับซับซ้อน แล้วก็หลังจากที่เราวางศาลจนครบเนี่ยผีที่บังตาเราก็จะหายไปครับ เราจะพบกับเด็กสาวอีกครั้งหนึ่งที่กำลังทำพิธีสวดบูชาพระแม่ ซึ่งเธอก็แนะนำว่าต้องทำการสวดบูชาพระแม่ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการสวดแล้วก็ทำท่าแบบเดียวกับคนในลัทธิ จากนั้นเราก็เริ่มมีอาการเวียนหัวครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เด็กสาวคนนี้เนี่ยจะขอให้เราเนี่ยหาสีเทียนสีเขียวให้นะ สิ่งที่เธอวาดไปเนี่ยเหมือนกับจะเป็นภาพที่ชาวบ้านเนี่ยกำลังบูชาพระแม่ครับ ซึ่งดูเหมือนว่าจะมีสัญลักษณ์แห่งจุดจบ และหลังจากนั้นเนี่ยก็จะต้องหาสีเทียนของเด็กคนนี้ให้เจอครับ ซึ่งหลังจากที่มอบสีเทียนให้เนี่ยเด็กคนนี้ก็จะมอบดอกไม้ให้แล้วก็เดินทางไปพร้อมกับเราครับ ลักษณะของเด็กคนนี้ก็จะมีความคล้ายคลึงกับมีอาลูกของเราที่กำลังตามหาอยู่นั่นเอง ซึ่งหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มเข้าไปในหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยคนแปลก แล้วก็มีการสวดพิธีกรรม ซึ่งพอเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยกลายเป็นว่ามีคนแปลกๆเต็มไปหมดเลยครับ ทั้งคนที่มีการสวดอ้อนวอนวนไปวนมา แล้วก็มีการเอากระโถนมาคลุมที่หน้า ชาวบ้านก็มีการเขียนรายงานเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับพิธีกรรมนะครับ ทั้งชาวบ้านที่มีการตั้งเวรแล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านที่คอยเฝ้า เด็กที่เหมือนกับจะเป็นร่างทรงที่ห้ามให้ใครมายุ่งเกี่ยวนะครับ ซึ่งกลายเป็นว่าเหมือนกับอาม่าอันเนี่ยจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ด้วย ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีคุณป้าคนหนึ่งนะครับที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยกำลังตามหาลูกชายอยู่นะครับ ซึ่งลูกชายเนี่ยก็คือเป็นคนที่ป่วยจากอาการคำสาปของพระแม่ครับ ซึ่งคุณป้าคนนี้เนี่ยก็คือคุณป้าคนก่อนหน้าที่เป็นผีที่เราเคยเจอนะครับ เขาเป็นเจ้าของร้านแล้วก็ลูกชายของเขากำลังป่วยแล้วก็หาวิธีรักษาครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเดินทางเข้ามาด้านในของวัดแล้วก็ได้พบกับรูปปั้นโบราณครับ ซึ่งเขาได้มีการเขียนว่าตั้งแต่อดีตแล้ว บาปกรรมของพระแม่ยังคงดำเนินต่อไป จงบูชาพระแม่ต่อก่อนที่หายนะจะเกิดขึ้น ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นการสื่อว่าพฤติกรรมของพระแม่เนี่ยมีมานานแสนนานครับ แล้วก็มีผู้คนเนี่ยเริ่มทำพิธีบูชาพระแม่กันตั้งแต่ตอนนั้นมาเลย ซึ่งก็จะมีการเปิดเผยเนื้อหาเพิ่มเติมครับว่าเจ้าของบ้านที่ได้พาตัวเรามาที่หมู่บ้านแห่งนี้เพื่อสาเหตุบางอย่างครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้พบเบาะแสของเจ้าหน้าที่คนนั้นที่ปรากฏตัวออกมาครับ พร้อมกับภรรยาของหัวหน้าหมู่บ้าน เขาโมโหมากๆครับที่ปล่อยให้เด็กหลุดออกไป ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ใช้ไม้ฟาด ภรรยาของหัวหน้าจนเสียชีวิตครับ จากนั้นเนี่ยตัวเราแล้วก็เด็กสาวเนี่ยก็จะวิ่งหนีคุณเจ้าหน้าที่ออกมานะครับ กลับมาที่บ้านเสร็จแล้วก็จะเจอกับอาม่าอันซึ่งใส่เสื้อแดงแล้วก็เธอเป็นคนที่ดูแลเด็กคนนี้มาและเขาบอกว่าให้เราพักผ่อนอยู่ที่นี่คืนนึงแล้วค่อยกลับบ้านไปพรุ่งนี้ครับซึ่งดูเหมือนว่าเธอจะมีความเป็นห่วงในตัวเรามากๆเมื่อเราเข้าไปในห้องนอนของเด็กสาวซึ่งเธอก็เหมือนจะมีอาการป่วยตัวร้อนครับแล้วเธอก็ได้เห็นหลังหูของเด็กคนนี้ครับที่เหมือนกับหายไปซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ได้เจอเบาะแสกับชิ้นส่วนของหูเด็กคนหนึ่งไปนะครับทำให้เราก็สงสัยว่าหูของเด็กคนนี้หายไปไหนนะครับ แล้วเธอก็บอกว่าพระแม่ได้เอาหูนี้ออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้เห็นข้อมูลของเมืองนี้ที่มีการรับเลี้ยงเด็กไว้เป็นพิธีกรรม แล้วก็มีการใช้เงินรับเลี้ยงในสถานเลี้ยงเด็กต่างๆ จนกระทั่งก็ได้พบกับข้อมูลของตัวเด็กคนหนึ่งที่หายไป ซึ่งเราก็ได้ไปตามหาตุ๊กตาให้กับน้องเด็กสาวคนนี้จนเจอนะครับ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะโผล่มาแล้วก็จับตัวเด็กสาวไปทำพิธีกรรม แต่เด็กสาวก็กัดแขนแล้วก็พาเราหนีออกมา เด็กสาวจะร้องเรียกแม่นะครับ ซึ่งเราก็ได้รับรู้ว่าเนี่ยแหละครับคือมีอาหรือว่าลูกของเราเองนะครับที่ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งหลังจากนั้นเราก็จะตื่นขึ้นมาในห้องของเด็กเนี่ยสาวที่อาม่าอันพยายามจะเอาน้ำมาเช็ดตัว ตอนนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าเราจะไม่สนอะไรเลย เราจะสนแค่ว่าร่างกายของเด็กสาวกับตัวของเราเนี่ยจะมีอาการป่วยเป็นตามผื่นเต็มตัวเลยนะครับ ซึ่งตัวเราก็พยายามบ่นกับอาม่าอันว่าทำไมถึงทำแบบนี้ทำไมถึงโกหกเรา ซึ่งดูเหมือนว่าเหตุผลทั้งหมดมันจะเกิดจากพระแม่ครับที่เป็นการสร้างคำสาปให้กับตัวเรา อาม่าอันเลยแนะนำว่าให้ไปหาของ3อย่างแล้วก็ทำพิธีในวัดได้แก่นำฟันนำเล็บแล้วก็ที่มัดผมเด็กที่อยู่ในวัดเนี่ยไปวางตามแท่นพิธีแล้วก็จะได้เครื่องรางมาครับซึ่งหลังจากที่เราหยิบเครื่องรางมาได้เราก็จะหายดี ซึ่งเราก็ไปทำตามที่อาม่าอันบอกและเขาก็ขอภาวนาว่าให้ลูกของเราเนี่ยปลอดภัยแล้วก็ตัวเธอเนี่ยต้องปลดปล่อยความเจ็บปวดออกไปได้ครับซึ่งเมื่อเราตรงไปที่หน้าแท่นพิธีเนี่ยจากนั้นเนี่ยก็ทำการสวดครับจากนั้นก็จะมีอาการสูญเสียสติไปชั่วคราวจากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าคนในหมู่บ้านเนี่ยจะเริ่มออกอาละวาดครับเหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยพระแม่ได้ทำการลงทัณฑ์พวกเขาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่ามีแต่ความโกลาหลครับคนที่เจ็บป่วยอยู่ก็ทนทุกข์ทรมานไม่ไหวก็พยายามที่จะจัดการคนอื่นแล้วก็จัดการตัวเองด้วยทำให้หมู่บ้านก็เกิดอาการโกลาหลครั้งใหญ่ครับหลังจากนั้นเราก็จะฟื้นขึ้นมาในบ้านอาม่าอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็จะได้เห็นรูปภาพของอาม่าอันในวัยรุ่นที่เหมือนจะเป็นแม่คนแล้วก็จะมีเด็กสาวอีกคนหนึ่งด้วยซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นการสรุปคร่าวๆได้ดังนี้ครับว่าอาม่าอันเนี่ยก็คือเป็นแม่ของเราครับที่ได้เคยส่งเราเนี่ยไปอยู่ในเมืองหลวงนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราเนี่ยก็มีลูกนะแต่ว่าลูกของเราเนี่ยหายตัวไปทำให้เราเนี่ยต้องเดินทางกลับมาที่หมู่บ้านเชงนั่นเองซึ่งจากนั้นเราก็จะตื่นขึ้นมาแล้วก็ได้รับรู้ความจริงว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ขับรถพาเรามาเนี่ยก็คือเขามีเป้าหมายในการที่จะช่วยลูกสาวของตัวเองที่ป่วยครับซึ่งดูเหมือนว่าอาการที่ป่วยเนี่ยจะเป็นคำสาปของพระแม่ครับ ลูกของเขาชื่อว่าเคนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เลยต้องหาวิธีที่จะทำให้ลูกของเขาเนี่ยหายดีครับถึงแม้ว่าลูกเขาตอนนี้จะเสียชีวิตไปแล้วแต่ว่า สติของคุณเจ้าหน้าที่ก็เสียไปแล้วเช่นกันนะครับทำให้เขาเนี่ยก็เริ่มแผนในการที่จะตามหาลัทธิคนใหม่นะครับที่เป็นตัวแทนนั่นก็คือการจับตัวของเรานะครับที่เคยเป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกเลือกในสมัยเด็กนะครับที่ตอนนี้เติบโตขึ้นมาในการทำพิธีบูชายัญนะครับ กลับกลายเป็นว่าตัวของเราเนี่ยดันหายไปนะครับทำให้คุณเจ้าหน้าที่เนี่ยเลยไปตามหามีอาแทนก็เลยไปจัดการผู้ใหญ่บ้านแล้วก็จับตัวมีอามาซึ่งเปรียบเสมือนกับร่างทรงของพระแม่ครับซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ คุณเจ้าหน้าที่ก็กำลังตามหามีอาแล้วก็ตัวเราอยู่ด้วยนั่นเอง ซึ่งคุณเจ้าหน้าที่เนี่ยก็บังคับให้อาม่าอันมาร่วมมือด้วยเพราะว่าถ้าอาม่าอันไม่ทำตามก็จะถูกทำร้ายได้เพราะว่าอาม่าอันก็อายุเยอะแล้วนั่นเองซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นพิธีกรรมของการเริ่มทำพิธีในการบูชาพระแม่ครับโดยการส่งเอาตัวของมีอาไปขึ้นแท่นเกวียนนะครับแล้วก็เริ่มทำพิธีทันทีซึ่งตัวของเราเนี่ยก็รีบวิ่งไปที่แท่นพิธีนั้นแล้วก็ทำการขัดขวางพิธีนะครับโดยการผลักเจ้าหน้าที่จนล้มลงจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็โมโหมากครับโดยอาม่าอันเนี่ยก็พยายามจะห้ามให้ตัวเราเนี่ยมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับและเธอก็ดูเหมือนจะให้เราเนี่ยออกไปจากที่นี่แต่ว่าคุณเจ้าหน้าที่ก็โมโหมากครับก็เลยเข้ามาแทรกแล้วบอกว่าพิธีกรรมของพระแม่ใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องต่อสู้กับคุณเจ้าหน้าที่ครับโดยคุณเจ้าหน้าที่ก็จะถูกไฟคลอกหลังจากนั้นเธอก็จะมาช่วยเหลือมีอาแต่ว่าก็ดันโดนเจ้าหน้าที่มาขัดขวางครับแต่กลายเป็นว่าโดนคำสาปของพระแม่ไปทำให้คุณเจ้าหน้าที่ก็เสียชีวิต มีอาเปิดเผยว่าเขาคือลูกของแม่และอาม่าอันก็บอกว่าขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไปเพื่อตัวเรานะครับซึ่งตัวเครื่องรางที่เราหยิบมาเนี่ยก็คือลูกของตัวเราครับที่เหมือนจะเสียชีวิตครับซึ่งดูเหมือนว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้มันจะมีการเฉลยในตอนท้ายครับว่าสรุปแล้วเราจะสลบไปแล้วก็จะมีการเข้าไปสู่ความฝันครับที่ตัวเราเนี่ยจะตั้งครรภ์ครับแล้วก็มีการเซ็นเอกสารยินยอมว่าลูกเราอาจจะเสียชีวิตได้ซึ่งเราก็ไม่ยอมครับซึ่งดูเหมือนว่ามีอาก็จะมีโอกาสเสียชีวิตครับซึ่งหลังจากเซ็นสัญญาเสร็จปุ๊บการทำคลอดลูกของเราก็เสียชีวิตครับกลับกลายเป็นว่ามีข่าวลือมากมายว่าเด็กคนนี้เนี่ยจะเป็นเด็กไม่ดีครับแล้วก็ดูเหมือนคุณแม่จะเริ่มเสียสติครับแล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยมีลูกแล้วก็ลูกเนี่ยหายไปนะครับตัวเองก็เปิดประตูเข้าไปเจอกับ ปีศาจของพระแม่ครับที่ไล่ล่าหลอกหลอนตัวของเรานะครับที่ทำให้เราต้องวิ่งหนีแล้วก็ต้องไปต่อสู้กับเจ้าปีศาจพระแม่นะครับที่เหมือนจะพยายามชิงตัวมีอาไปโดยการใช้หินทุบนะครับเพื่อทวงลูกคืนมา
把孩子还给我！这是我的。
แต่กลับกลายเป็นว่าภาพแห่งความเป็นจริงคือตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยได้ทำการทุบอาม่าอันแม่ของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็ใช้เครื่องรางในการทุบนั่นเองซึ่งหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มเข้าไปในถ้ำที่พระแม่อยู่นะครับแล้วก็เริ่มบทสวดของลัทธิครับสุดท้ายแล้วเรื่องราวทั้งหมดก็คือคุณแม่ที่มีอาการป่วยจิตตั้งแต่ตอนที่เสียลูกตั้งแต่ตั้งครรภ์ไปนะครับเหมือนกับว่าเธอจะเริ่มจิตเสียสติไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว แล้วเธอก็ได้ใช้วิธีในการใช้สูตรของการบทสวดเพื่อที่จะเข้าสู่ลัทธินะครับเพราะว่าเธอก็เป็นหนึ่งในอดีตของคนที่เคยอยู่ในลัทธินี้อยู่แล้วทำให้กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนพระแม่กำลังสะกดจิตเธออยู่ครับและเธอก็หันไปทำการสวดมนต์นะครับจากนั้นเราก็จะกลับมาสู่ความฝันที่เป็นจินตนาการของตัวเรานะครับที่ได้เห็นมีอาสวมกอดคุณแม่ครับแต่ว่ามีอานั้นได้ขอบคุณคุณแม่อีกคนหนึ่งครับนั่นก็คือพระแม่นั่นเอง
我修一心三五妈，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 我修一心三五妈。我们围墙好不好？
妈妈。谢谢妈妈。
ซึ่งโดยสรุปนะครับเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวของความรักที่มีต่อตัวลูกครับทุกคนในเรื่องเนี่ยจะมีความรักในตัวลูกหมดเลยครับจนทำให้อาจจะหน้ามืดตาบอดกับเรื่องราวบางอย่างครับอาม่าอันก็เหมือนจะรักลูกตัวเองที่ป่วยจิตนะครับแล้วก็หาวิธีรักษาโดยการใช้พระแม่ในขณะที่นางเอกเองก็สูญเสียลูกสาวไปซึ่งก็ต้องการตามหาลูกของตัวเองครับซึ่งเธอก็มีอาการภาพหลอนแล้วก็เข้าทางพระแม่พอดีในขณะที่เจ้าหน้าที่คนนั้นเนี่ยก็ต้องการช่วยลูกเช่นกันนะครับทำให้เหตุการณ์ทั้งหมดมันก็มาผนวกเป็นพิธีกรรมสุดประหลาดอันนี้แหละครับจนทำให้บทสรุปสุดท้ายแล้วนางเอกก็ได้รับรู้ความจริงว่าลูกของเขาเนี่ยเสียชีวิตไปตั้งแต่ตอนที่ตั้งครรภ์แล้วนะครับแล้วก็ การทำพิธีนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ครับที่ตัวของพระแม่นั้นก็ได้ตัวนางเอกไปเป็นที่บูชาเรียบร้อยครับกลายเป็นทาสรับใช้ของพระแม่ไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองและนี่คือในเรื่องของ incantation นะครับซึ่งมันก็จะมีความคล้ายคลึงกับในตัวภาพยนตร์พอสมควรนะครับแต่ว่าอันนี้ก็จะมีการเล่าในตัวเกมที่นำเสนอออกมาได้เป็นเส้นตรงนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่เนื้อเรื่องซับซ้อนแต่ว่าเรื่องของความสยองขวัญ puzzle ต่างๆอาจจะยังทำได้ยังธรรมดาอยู่นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวเนื้อเรื่องนะ
李若男，陈乐彤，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  <laughs> 李若男，陈乐彤，李若男，陈乐彤，李若男，陈乐彤。 <laughs>